ครับก็สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านครับจากคลิปที่ผ่านมาผมก็ได้พูดไปนะครับ เกี่ยวกับการต่อสวิตช์ตัดต่อไฟหรือว่าตัดต่อวงจรไฟนะครับ ที่ต่อพ่วงกับวงจรของรีเลย์อย่างเช่นในคลิปที่ผ่านมาผมก็พาพี่น้อง FC ไปทำการต่อวงจรไฟรถยนต์เพื่อที่จะทำการต่อ สปอตไลท์นะครับ ซึ่งการที่เขาได้ทำการต่อมาก่อนหน้านี้นะครับ ในรถคันนั้นนะครับ เขาต่อมาผิดนะครับทำให้เวลาที่เปิดสวิตช์ปั๊บฟิวขาดทั้งคันเลยนะครับเขาต่อผิดอย่างไรนะครับ ย้อนกลับไปในคลิปที่ผ่านมาเขาต่อผิดในลักษณะแบบนี้นะครับ ซึ่งสายไฟเมนนะครับ สายไฟที่อาจจะเป็นไฟคำสั่งแทนที่จะมาเข้า 86แทนที่จะมาเข้า 86 นะครับ ชี้ผิดนะเขาต่อพ่วงมาเข้ากับสายกาวของรีเลย์นะครับ เอาไฟมาเข้ากาว เอากาวมาเข้าสวิตช์ แล้วก็พอเราเปิดสวิตช์ปั๊บไฟมันวิ่งไปลงกาวนะครับ มันก็เกิดการช็อตแล้วไฟขาดทั้งคันเลยนะครับ อันนี้เป็นการต่อผิดนะครับ เป็นการต่อผิดนะ ในวันนี้เราจะมาพูดถึงกรณี การต่อสวิตช์ไฟแบบ3ขั้วในลักษณะแบบนี้นะครับ เมื่อกี้เขาต่อมาผิดใช่ไหมนะครับ ทีนี้วันนี้ผมจะพาพี่น้อง FC มาดูการต่อสวิตช์นะครับ ต่อสวิตช์เนี่ยนะครับ สวิตช์ปิดเปิดที่มีอยู่3ขั้วในลักษณะแบบนี้ โดยการต่อสวิตช์3ขั้วแบบนี้มันต่อได้2ทาง2แบบนะครับ2แบบแบบนี้นะครับ แบบที่1กับแบบที่2แต่ในขั้นตอนของการจ้ำสายไฟเข้าไปที่สวิตช์เราจะทำการจ้ำเข้าไปขั้วไหนอย่างไรบ้าง แล้วมันจะได้ผลอย่างไรนะครับ คลิปนี้นะครับ มันจะมี2เคสนะครับ2เคสเล่าให้เพื่อนๆฟังนะ การที่นำสวิตช์ไปต่อเนี่ยนะครับ ต่อแบบที่1กับต่อแบบที่2เราจะจ้ำสายไฟเข้าอย่างไรนะ เอาละนะครับ ในเมื่อ มาถึงขั้นนี้แล้วนะครับ เราจะมาทำการต่อเอาแบบที่2ก่อนก็แล้วกันนะครับ เอาแบบที่2ง่ายที่สุดเลย นะครับ แบบที่2เราจะใช้สวิตช์ตัวนี้เป็นตัวตัดต่อวงจรกาวของรีเลย์หรือว่าของอุปกรณ์นะครับ เราจะใช้เป็นตัวตัดต่อวงจรกาวนะ ก่อนที่เราจะไปดูนะครับ ว่าเราจะต่ออย่างไร เดี๋ยวผมมีมัลติมิเตอร์ เดี๋ยวผมจ้ำมิเตอร์ให้ดูนะ ในกรณีที่2นะครับที่ผมได้บอกไปกรณีนี้นะครับ เราจะใช้สวิตช์ตัวนี้นะครับ มาใช้เป็นตัวตัดต่อสายไฟของวงจรกาวเนี่ย ตัดต่อแบบนี้เลยนะครับ ก็คือไฟเข้า1นะครับ แล้วมันจะออกเส้นไหนเพื่อนๆพี่น้อง FC คิดว่าออกเส้นไหนเข้า1ออก1อยู่แล้วล่ะนะครับไฟมันจะเข้าหัวออกท้ายนะครับ ผมจะใช้เป็นไฟเข้าหัวออกท้ายทำไมถึงต้องใช้ไฟเข้าหัวออกท้ายนะครับเดี๋ยวผมจะใช้มัลติมิเตอร์นะครับ ตั้งค่าโอห์มไปที่ค่าการวัดค่าด้วยเสียงนะ อันนี้หัวกับท้ายนะ หัวกับท้ายนะครับ หัวกับท้ายนะครับทุกท่านนะผมจะจิ้มมิเตอร์เข้าไปนะ ให้เพื่อนๆฟังเสียงนะ เวลาที่ผมจิ้มมิเตอร์เข้าไปนะครับ อันนี้สวิตช์ผมน่าจะเปิดแล้วนะครับ เปิดไว้แล้วล่ะนะครับ มันจะต่อเนื่องถึงกันไหมนะครับทุกท่านเดี๋ยววัดให้ดู ทีนี้นะครับผมก็จะทำการปิดนะครับผมก็จะทำการปิดนะ เปิดครับ ปิดครับ เปิดครับ นะครับก็จะ ผมก็จะใช้นะครับสายไฟเข้านะครับอย่างเช่นเนี่ยนะครับไฟที่มันออกมาจากวงจรรีเลย์มันก็จะมาเข้าสวิตช์นะครับไฟออกมาจากวงจรรีเลย์มาเข้าสวิตช์เส้นหนึ่งนะครับแล้วก็ออกไปลงกาวอีกหนึ่งเส้นนะครับในกรณีที่เราเอามาใช้ตัดต่อในฝั่งที่เป็นกาวนะครับเส้นสายเส้นกลางเนี่ยนะครับเราจะไม่ได้ต่อนะเส้นกลางเราจะไม่ได้ต่อผมจะต่อเฉพาะหัวท้ายนะครับทุกท่านอ้าวแล้วเส้นกลางนะครับเขามีไว้ทำไมนะครับมันมีเหตุผลอะไรที่ต้องมี3เส้นนะครับทุกท่านนะ เอาละนะครับในเมื่อมีคำถามนะครับมันก็ย่อมต้องมีคำตอบดังนั้นเราย้อนกันกลับมาที่การใช้สวิตช์นะครับต่อในวงจรที่1นะครับต่อในวงจรที่1นะเราย้อนกันกลับมาเลยนะครับ มาฝั่งนี้นะครับทีนี้ เนี่ยนะครับเวลาที่เราจะต่อสวิตช์ฝั่ง เนี้ยแบบที่1นะเราจะใช้สวิตช์ตัวนี้เป็นตัวตัดต่อวงจรไฟนะครับแบบที่1เป็นตัวตัดต่อวงจรไฟแบบที่2นะครับจะเป็นตัวตัดต่อสายกาวนะครับในกรณีที่เราเอามาใช้ในการตัดต่อสายไฟนะครับในการตัดต่อ วงจรไฟเนี่ยนะครับมันก็จะมีวิธีการต่อนะครับที่แตกต่างกันออกไปจากแบบที่2นะครับทุกท่านนะ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า วงจรไฟตรงนี้นะครับมันทำงานอย่างไรวงจรมันเป็นอย่างไงนะครับทุกท่าน นี่ก็คือผังวงจรไฟสวิตช์แบบ3ขานะครับทุกท่านสวิตช์แบบ3ขานะครับ นะครับอันนี้ สมมุติว่าตรงนี้เป็นหลอดไฟก็แล้วกันฝั่งนี้เป็นหลอดไฟนะครับไฟมันจะไฟบวกนะครับไฟบวกก็จะวิ่งเข้ามาเส้นแรกนะครับไฟบวกวิ่งเข้ามานะครับขาแรกนะครับขาแรกนะขาแรกน่าจะเป็นขานี้นะครับขาเนี้ยนะครับขาแรกฝั่งที่มีจุดกลมเนี่ยนะครับ แล้วไฟมันจะออกสายที่2นะครับไฟออกเส้นที่2นะครับเส้นนี้เป็นเส้นแดงเลยนะครับไปที่หลอดไฟนะครับไปที่หลอดไฟนะไฟเข้า1ออก2นะครับส่วนสายเส้นที่3มันคือสายอะไรนะครับสายเส้นที่3คือสายอะไรนะครับสายเส้นที่3ก็คือสายกาวนะครับสายกาวอ้าวทำไมล่ะนะครับทำไมต้องมีสายกาวเส้นนี้นะครับทำไมต้องมีสายกาวเส้นที่3เนี่ย นะครับก็ในเมื่อหลอดมันต่อกาวอยู่แล้วใช่ไหมหลอดมันต่อกาวอยู่แล้วนะครับทำไมต้องมีเส้นที่3นะครับไอ้เส้นเนี้ยนะครับเส้นนี้มันเป็นสายกาวของหลอดไฟนะครับเป็นสายกาวของหลอดไฟที่อยู่ในสวิตช์นั่นเองนะครับสายกาวของหลอดไฟที่อยู่ในสวิตช์นั่นเองนะครับตัวนี้ นะครับ เมื่อไรก็ตามที่เราเปิดสวิตช์นะครับทั้งสามอันเนี่ยมันจะเชื่อมต่อถึงกันเลยนะครับจริงๆแล้วไฟมันเข้ามาแล้วก็มันก็จะออกตรงนี้ไปเลยแหละนะครับ ไฟมันก็จะออกไปเลยนะ แต่ว่ามันก็จะมีสายเส้นที่3เข้ามาพอเราเปิดสวิตช์ปั๊บไฟตรงนี้มันจะสว่างจ้าเลยนะครับถ้าเราอยากจะต่อให้ไฟตรงนี้นะครับไฟที่สวิตช์ตรงนี้นะครับมันสว่างจ้าเราก็ต้องต่อตามนี้เลยนะครับทุกท่านนะแต่ถ้าเราเอามาใช้กับวงจรกาวนะครับถ้าเรามาใช้กับวงจรกาวไฟมันจะหลีนะครับไฟมันจะหลีนิดนึงนะครับเพราะว่ามันเป็นไฟที่จะวิ่งไปลงโครงลงตัวถังไฟมันมาน้อยนะครับทุกท่านนะ เป็นไฟที่หลงเหลือจากการใช้งานนั่นแหละนะครับทุกท่านผมมองแบบนี้ก็แล้วกันนะครับมันติดเหมือนกันนะครับต่อแบบนี้ไฟติดเหมือนกันนะแต่ว่ามันติด ลีลีติดเหมือนกาวไม่พอนั่นแหละนะครับทุกท่านเอาละนะครับเดี๋ยวเราไปทำการต่อนะครับต่อเข้ากับแบตเตอรี่ดูนะครับทุกท่านนะต่อตามวงจรนี้เลยนะครับอ้าว
เมื่อพูดถึงการต่อสวิตช์นะครับต่อ เวลาเราต่อเราจะต่อแบบนี้อันนี้สายไฟนะครับสายไฟที่จะเข้ามานะครับเป็นไฟบวกวิ่งเข้ามาที่สวิตช์นะครับไฟที่จะออกไปใช้งานก็คือเส้นกลางนะครับไฟที่จะออกไปใช้งานก็คือเส้นกลางนะ เมื่อเราเปิดสวิตช์นะครับเมื่อเราเปิดสวิตช์นะไฟมันวิ่งออกไปเส้นกลางอยู่แล้วนะอันนี้ผมจะใช้2เส้นนี้ก่อนนะดูที่หลอดไฟนะครับเมื่อผมเปิดสวิตช์นะครับไฟก็จะติดนะ ถ้าเราต่อ2เส้นแบบนี้นะครับไฟที่ตัวสวิตช์เนี่ยมันจะไม่ติดนะแต่ว่าไฟมันวิ่งผ่านอยู่ไฟมันไม่ติดนะครับทุกท่านนะเห็นไหมนะครับแต่ว่าที่หลอดไฟมันติดนะครับนะครับแต่ทีนี้ถ้าเราอยากให้สวิตช์ตัวนี้ติดนะถ้าเราอยากให้ตัวนี้ติดนะครับทุกท่านนะเราก็ต่อสายกาวลงไปสิครับทุกท่านเราก็ต่อสายกาวลงไปเห็นไหมถ้าเราต่อสายกาวปั๊บเนี่ยมันก็จะติดนะครับอันนี้ผมยังไม่ได้จ้ำตรงโน้นเลย นะครับอันนี้ขอจ้ำเลยก็แล้วกันจ้ำสายไฟเลยนะ ครบวงจรครับนี่นะครับมันก็จะติดแบบนี้เลยนะครับถ้าหากว่าเราต่อสายกาวของสวิตช์ลงไปนะครับทุกท่านดังนั้นนะครับการต่อสวิตช์เนี่ยนะครับมันต่อได้ง่ายๆนะครับในกรณีที่เรานำไปใช้นะครับในกรณีที่เรานำไปใช้กรณีนี้นะครับกรณีที่1นะครับกรณีที่1ก็คือสายไฟนะครับสายไฟไฟคำสั่งวิ่งเข้ามาตรงนี้วิ่งเข้ามาที่สวิตช์ นะครับไฟคำสั่งวิ่งเข้ามาที่สวิตช์ ออกเส้นที่2นะครับออกเส้นที่2นะครับไปที่เลข86ของรีเลย์เส้นกลางจะออกไปที่86นะเรามาดูกันตรงนี้นะครับอันนี้สายไฟที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับสายไฟคำสั่งต่อเข้ามาที่สวิตช์นะครับออกเส้นกลางออกเส้นกลางไปที่86นะครับออกเส้นกลางไปที่86และเส้นที่3นะครับเส้นที่3ของสวิตช์นะครับก็คือนะครับจะต้องลงกาวนั่นเองนะครับลงกาวนะครับนี่ขั้วลบนะครับทุกท่านนะ ไฟที่สวิตช์มันถึงจะติดขึ้นมานะครับ ทุกท่านก็นะครับให้พี่น้อง FC ต่อตามนี้เลยก็แล้วกันนะครับ ทุกท่านนะนี่นะครับติดแบบนี้เลยนะครับ ทุกท่านนะ อันนี้ ขั้วบวกเด้อขั้วบวกนะครับอันนี้ขั้วลบนะครับนี่นะครับ ไฟเข้านะครับ ไฟเข้าไฟออกใช้งานนะครับ แล้วก็สายกราวนะครับ ทุกท่านนะ ก็3สายตามนี้เลยนะครับ ต่อให้ถูกใช้ให้เป็นก็แล้วกันนะครับ ต่อผิดพังทั้งคันเหมือนที่เขาต่อมานะครับ FC ทุกท่านเอาละคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านครับ